ครับ
ทีนี้มาถึงลีกล่างกันหน่อยนะครับ ผมยังไม่เคยคุยกับคุณแชมป์หลังจากที่รู้ว่ามีประเด็น เอ่อรวมรวมลีกนะฮะ
ครับครับ
ทีนี้เสียงสะท้อนเท่าที่ได้รับบางส่วนก็มี ยอมรับโอเคเห็นด้วย ส่วนไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาจะบอกว่า
ครับ
Thaileague สามทุกอย่างจะขึ้นมาเป็นมาตรฐาน
ครับ
มากกว่า Thaileague สี่ แล้วที่ผมเคยปรึกษากับคุณแชมป์นะ
ครับ
บางทีมก็ส่งไปอย่างนั้น
ครับ
บางทีมก็อยากจะขึ้น
ครับอืม
ไป Thaileague สอง
อืม
และบางทีมต้องการที่เล่นปีเดียว
ครับ
แล้ว มีโบนัสคือขึ้น Thaileague สองเลย ตรงนี้สมาคมมองภาพไหนเอาไว้ครับ
ครับ
ในการจัดการแข่งขัน Thaileague ล่าง
คือก็หลังจากที่มีประกาศของทางสมาคมไป
ครับ
นะครับ เราก็คงจะต้องมาดูว่า เราจะปรับรูปแบบในการแข่งขันเนี่ยให้เป็นไปตามนโยบายของสมาคม ยังไง
อืม
นะครับก็รูปคือคือมันมีข้อดีข้อเสีย ของทั้ง
ครับ
ทั้ง Thaileague สาม Thaileague สี่หรือว่าจะมารวมกันและไปแข่งแบบเดิมนะครับมันมีข้อดีข้อเสียทั้งนั้นนะครับ
อืม
อย่าง Thaileague สาม Thaileague สี่เนี่ย แฟนบอลก็อาจจะมองว่ามันเดินทางไกล นะครับการเดินทางไปแข่ง
ครับ
ต่างจังหวัดทีนึงเนี่ยมันก็ครึ่งประเทศนะครับประเทศตอนบนประเทศตอนล่างใช่ไหมฮะ
อืม
ของสโมสรก็เป็นภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรแล้วมันก็หลายคนก็บอกว่าไอ้สิ่งนี้แหละมันทำให้กระแสของ Football ในลีกรากหญ้าเนี่ยลีกภูมิภาคของเราเนี่ยนะครับมันหายไปจากแฟนบอล
อืม
จากเดิมเข้ามาหลายพันคนมันก็หายไปนะครับผมก็คิดว่ามันก็เป็นเหตุส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมด นะฮะแต่เมื่อ
ครับ
เรามองว่า มันจะเป็นการลดภาระของสโมสร นะครับ และก็ไป ลดภาระของแฟนบอลที่จะเดินทางไปติดตามการแข่งขันในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็น่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ ไปได้นะครับส่วนเรื่องคุณภาพของการแข่งขันนะครับ
อืม
เอ่อผมเชื่อว่าแฟนบอลนะครับพี่เดชก็จะเห็น
ครับ
ว่าหลังจากที่เราแยกไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือทีมใน Thaileague สามเนี่ยหลายทีมเกือบผมพูดว่าเกือบทุกทีมในลีกเลยแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะตอนบนตอนล่างเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาสโมสรของเขาไป
อืม
บางทีมเป็นทีมที่ตกชั้นมาจาก Thaileague สองลงมา Thaileague สามมาตรฐานเขาก็สูงมากกว่าแล้วอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
แต่ถ้าหากว่าโจทย์มันเป็นแบบนั้นผมถามว่า ในมุมของสมาคมในมุมของ Thaileague ใช่หรือไม่ครับว่าเราอยากที่จะเห็นทีมใน Thaileague สี่เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาเหมือน Thaileague สามด้วย
อื
ถ้าเราเคยทำใน
ม
Thaileague สามได้แล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
ทำไมวันนี้เราจะทำใน Thaileague สี่ให้เหมือนกันไม่ได้
อืม
Thaileague สามกับ Thaileague สี่เนี่ยได้เงินสนับสนุนจากสมาคมเท่ากันทุกบาททุกสตางค์นะครับ
อืม ครับ
แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจนโยบายความทุ่มเทของเจ้าของทีม ซึ่งเราต้องยอมรับตรงๆครับว่าบางทีมเนี่ย
อืม
มันมีความพร้อมมาก นะครับเขาก็ทุ่มเทเลยลงทุนทำสนามหลายสนามผมไม่เอ่ยชื่อขึ้นมาปีเดียวก็ได้เลื่อนชั้นไปนะครับมีการสร้างสนามมีการลงทุนกับ
อืม อืม
infrastructure วางโครงสร้างของทีม มันมี นะครับ
ครับ
มันมีและผมก็เชื่อว่าทีมใน Thaileague สี่ตอนนี้ ที่ต้องการที่จะพัฒนาสโมสรจริงๆเนี่ยก็มี นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมองในมุมหนึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของสมาคมเป็นหน้าที่ของลีกที่จะมาควบคุมมาตรฐานและก็ยกระดับมาตรฐานเนี่ย
อืม
ให้ทีมใน Thaileague สี่เนี่ยขึ้นมาเทียบเท่าอย่างน้อยทีมใน Thaileague สามให้ได้ด้วย นะครับนี่ก็คือความท้าทายอย่างหนึ่งซึ่งผมก็คิดว่าถ้าโจทย์มันเป็นแบบนี้แล้วนะครับนโยบายมันเป็นแบบนี้แล้วเราเป็นคนปฏิบัติงานรับปฏิบัติงาน
อืม
มันก็ต้องทำให้ได้ตามวัตถุประสงค์ของ ที่สมาคมกำหนดไว้
อืม อันนี้คือ นโยบายของสมาคมนะฮะ
ครับ
ผมมองอีกนิดนึงต่อไปว่า ถ้ารวมกันจริงๆนะครับ
ครับ
เอ่อมันจะมีไหมที่ผมเห็นในแฟร์ว่าเขียนว่ามีลีก ยู ยี่สิบเอ็ด อันนี้คือ
อืม
มองเป็นตัวแปรเลยนะฮะว่าถ้าเอา ยู ยี่สิบเอ็ด ออกไปเนี่ยแล้วลีกที่แข่งกันอยู่เนี่ยเป็นลีกอาชีพที่มีผู้ใหญ่
ครับ
เตะกันแบบ open นะเราเรียกว่าคำว่า open ดีกว่า
อืมอืมอืม
ไม่ได้ไปจำกัด U ใช่ไหมครับ
อืม
มันอาจจะเป็นลีกที่มันจริงๆก็ได้เตะกันสองนัดเย่าเยือนแบบนั้นแล้วแต่จะไปจัดกันยังไงแต่แน่นอนมันคือมียู
อืม ครับ ถูกต้องครับ
ยี่สิบเอ็ด มารองรับแล้ว แล้วก็ไปจัด
ครับ
open กันแบบนี้สมาคมคิดว่ายังไงครับ
คือ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันในรายละเอียดว่า เป้าหมายของเขา ที่ต้องการเนี่ยคืออะไร
อืม
นะครับแต่แน่นอนเป้าหมายหลักอันหนึ่งนะฮะที่ที่เข้าใจได้ก็คือการสร้างให้โอกาสเยาวชน นะครับการที่เยาวชนอายุต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยตอนนี้เรามีอายุสี่
ครับ
สิบสี่ สิบหกแล้วก็สิบเก้านะครับแต่พอจากสิบเก้าขึ้นมาถึงยี่สิบสามเนี่ยแกปตรงนี้มันห่าง
อืม อืม
นะมันทำให้ไอ้นักเตะที่ผ่านจากสิบเก้าไปแล้วเนี่ยบางทีมันไม่มีเวทีเล่นที่ต่อเนื่อง นะครับก็เลยเป็นไอเดียที่มาว่าโอเคถ้างั้นเนี่ยเรามีลีก
หายไป
ยู ยี่สิบเอ็ด แต่ก็ต้องถามครับว่าลีก ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจริงๆในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลที่ติดตามนะครับคนในวงการฟุตบอลที่ทำฟุตบอลจะทราบครับสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ด
ครับ
เนี่ยมันไม่ได้ต่างแค่เหมือนต่างแค่สองปีนะครับ
อืม
แต่ความต่างของมันเนี่ยมันคนละอย่างกับสิบเจ็ดมาสิบเก้า
อืมอืมอืม
สิบเก้าไปยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันคนละเรื่องกับสิบเจ็ดมาสิบเก้าหรือสิบสี่มาสิบหกหรือสิบแปดเลยนะมันคนละอย่างกันเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
จากสิบเก้าขึ้นไปเป็นยี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณต้องพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปสู่เวทีอาชีพได้จริงๆแล้ว
อืม
ถ้าในช่วง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณยังไม่มีแววของการที่จะไปเป็นนักเตะในระดับ Thaileague ได้หรือในระดับทีมชาติได้เนี่ย โอกาสของคุณในอนาคตเนี่ยที่จะเป็นนักเตะแบบไปสู่ท็อปของเมืองไทยเนี่ย ก็ยากนี่คือข้อเท็จจริงแต่ถามว่าพัฒนาได้ไหม
ครับ
พัฒนาได้ นะครับทีนี้มันก็ต้องมาดูว่า
อืม
ไอ้ ทีมที่มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันใน ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับจะมีสักเท่าไหร่
อืม
ยู สิบเก้า เนี่ยมันไม่ได้เฉพาะที่ Thaileague ที่มีนะครับทีมใน Thaileague สี่เนี่ยยังส่ง
ครับ
ยู สิบเก้า แข่งเลยนะครับ ดูพี่เดดูอย่างโค้กคัพ
อืม อืมอืมใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ทีมใน Thaileague สี่เนี่ยส่งโค้กคัพทีม Thaileague สามส่งโค้กคัพกันเยอะมากนะครับแต่พอขึ้นมายู
ครับ
ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยเราจะมีกี่ทีมที่ทำจริงจังเพราะอะไรครับ เพราะเวลาที่มันเตะในยี่สิบเอ็ดเนี่ยนักเตะบางคนเนี่ยมันไปอยู่ในทีมชุดใหญ่แล้ว
อืมอืมใช่
นะและถ้าเขาทำทีมอะคาเดมี่ขึ้นมารุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับรุ่นหนึ่งมีนักเตะประมาณแค่สิบกว่าคนบางทีก็ใช้คอมรุ่นกันนะครับรุ่นหนึ่งอาจจะมีที่สิบแปดถึงยี่สิบคน
ครับ
นะ
อืม
ขึ้นมา ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาอาจจะต้องมีดันขึ้นไปทีมชุดใหญ่ของเขา
อืม
สองคนสามคนดังนั้นตัวผู้เล่นตรงนี้นะฮะ มันจะพอไหมแล้วจะมีทีมที่คิดว่าจะต้องไปลงทุนกับทีมใน ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยตรงนี้กี่ทีม
อืม
ทั้งใน Thaileague นะครับไล่ลงมาจนถึง Thaileague สี่เนี่ยจะมีกี่ทีม นะครับถ้ามันมีเฉพาะ
อืม
Thaileague หนึ่งเดียว ก็ต้องถามว่าแล้ว Thaileague หนึ่งเนี่ยเขาแบกไหวไหม เพราะการที่จะมีลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเนี่ย มันก็เหมือนกับมีทีมขึ้นมาอีกทีมหนึ่งครับ
อืมใช่
วันนี้เรามีทีม B
ครับ
นะฮะแต่ทีม B เนี่ยข้อดีของทีม B ก็คือมันแข่งไปเฉพาะในโซนการเดินทางเนี่ยมันใกล้ครับ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นลีก ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันมันมันการเดินทางของมันเนี่ยจะทำยังไง นะครับ
อืม
ถ้าจะแข่งการเดินทางเหมือน ยู สิบเก้า ที่กกทจัดนะครับนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเราต้องมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยหกสิบทีมเจ็ดสิบทีมจากทั่วทั้งประเทศมันจะได้แบ่งเป็นโซนได้
อืม อืม
ถูกไหมครับแต่วันนี้ก็ต้องถามว่าอยู่ถ้ามันเป็น
ครับ
ยู ยี่สิบเอ็ด มันจะมีไหม
อืม
ถ้าลีกสิบหกเนี่ยมีแน่ผมเชื่อสิบแปด สิบเก้าเนี่ยมีแน่ผมเชื่อแต่พอมันเป็นยี่สิบเอ็ดเนี่ย มันจะมีถึงหกสิบทีมเจ็ดสิบทีมให้เราจัดเป็นหกโซนหรือว่าแปดโซนได้หรือเปล่าอันนี้มันก็ต้องมาดูที่หนักของสโมสรด้วย
อืม นะครับ อ่ะแล้วมันมันต้องไปคิดกันต่อเนาะ <laughs> ต้องมานั่งคุยกับสโมสร
ใช่ครับมันมันมีมันมีรายละเอียดอะไรอีกอีกอีกเยอะครับสำหรับลีกลีกอยู่ยี่สิบเอ็ดแต่เจตนาเนี่ยผมเชื่อว่าเจตนาเนี่ย
อืม
ก็ชัดเจนเรื่องของการสร้างเยาวชนสร้างเปิดโอกาสให้กับสมาคมแต่ว่าถ้าโจทย์เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ ครับ
การแข่งขันลีก ยู ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นเป็นแค่หนึ่งวิธีการ
อืม
มันอาจจะมีวิธีการอื่นที่สามารถที่จะไปตอบโจทย์ในการพัฒนาเพื่อที่จะสร้างเยาวชนขึ้นเป็นทีมชาติในรุ่น ยี่สิบเอ็ด ปีในรุ่น ยี่สิบสาม ปี ก็ได้
อืม ครับ โอเค คำถามต่อไปครับแฟร์ประกาศมาแบบนี้ รวมแน่ๆเลยใช่ไหมครับในในปี
คือต้องบอกแบบนี้ครับ
ไหนสักปีหนึ่ง
ว่าประกาศที่ประกาศออกมาเนี่ยนะฮะ
อืม
ประกาศก่อนที่จะมีการประชุมในวันนี้
ครับ
นะครับ ณวันที่ประกาศเนี่ย สมาคมเองนะท่านนายกเองก็ยังไม่ได้คุยกับสโมสร Thaileague และยังไม่ได้มีมติว่า
อืม
ลีกเนี่ยมันจะไปเริ่มในช่วงเดือนกันยา ดังนั้นในการประกาศออกมาเนี่ยหลักคิดตอนนั้นก็คือ
อืม
เริ่มปีหน้า
ครับ
คือฤดูกาลหน้านั่นหมายความว่ากุมภาหน้า นะครับแต่ในเมื่อตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วแบบนี้
อืม อืม
นะครับก็คงจะต้องมาคุยกันว่าอ่าแล้วเรื่องการรวมลีกเนี่ย มันจะเอาอยัางไงจะเอาปีนี้เลยไหมหรือจะเอาปีหน้าตรงเนี้ยมันยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดครับ
ครับ อืม อืมต้องรอประชุมกับสโมสรแหละ ใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ ต้องต้องดูนโยบายกับทาง
อืม
ท่านนายกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นโยบายของทางสมาคมว่าว่าจะขยับแบบไหนจะเดินต่ออย่างไร
ครับ อืม แล้วยังไม่รู้ด้วยว่ารูปแบบการแข่งขันเป็นแบบไหน ถูกต้องไหมครับ
คือถ้ารูปแบบในการแข่งขันในการรวมเนี่ยนะครับรูปแบบเนี่ยทางเลือกเนี่ยมันไม่ได้มีมากให้เราเลือกครับ
อืมอืมอืม
รูปแบบในการรวมก็คือถ้ารวมแล้วตอนนี้จำนวนทีมในไทยลีกสามเนี่ย
ครับ
อย่าลืมนะครับว่าตอนแรกที่เราตั้งเป้าไว้ว่ามันจะต้องมีถึงสิบสี่ทีมสิบหกทีมเนี่ยปีนี้มันเหลือแค่เท่าไหร่สิบสองทีม
ครับสิบสองสิบสองครับ
สิบสองทีมสองโซนก็เพิ่งจะยี่สิบสี่ นะฮะ
ครับ
ทีมใน Thaileague สามเอ่อ Thaileague สี่เองเนี่ยนะครับมันก็ ถ้าตัดทีม B ออกไปเนี่ยมันก็เหลืออยู่ที่เท่าไหร่ประมาณห้าสิบกว่าทีม
อืม อืม
นะครับดังนั้นมันรวมกันมาแล้วเนี่ย ทางเลือกถ้ารวมนะครับมันไม่ได้มีให้เลือกมากนะครับมันก็มีหนึ่งก็คืออ่ะเตะไปในแต่ละโซนโซนหนึ่งก็จะตกประมาณสักสิบกว่าทีมนะครับสิบสองทีมสิบสามทีมสิบสี่ทีมอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็ก็ก็จะต้องแข่งขันในในในลักษณะนี้ไปเพื่อให้จำนวนทีมในแต่ละโซนเนี่ย มันมีจำนวนทีมที่มากพอสมควร นะครับมันจะแบ่งแปดโซนเนี่ยมันก็คงแบ่งไม่ไหวถ้าแปดโซน
อืม อืม ครับ อ่ะตอนนี้ยังยังไม่มีรูปแบบแต่ก็ไม่ได้หลุดจากโซนนั้นหรอก
ครับ
ถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันไม่มีตัวเลือกมากกว่านั้น
ใช่ครับคงคงไม่ ใช่ครับมันมันก็คงไม่ได้เลือกมากกว่านั้นทีนี้ว่าหรือไม่งั้นคือบางคนก็เสนอว่าอ่ะ
อืม
แยก T3 มาเลยสิบแปดทีมที่เหลือไป เตะตรงนั้นไหม
อืมอย่างพี่เสกบอกครับ
ไปเตะใน Thaileague สี่แทนอ่ะอย่างอย่างอย่างเงี้ยนะครับมันก็มาดูอ่ะแล้วใครจะอยู่ล่ะ
อืม อืม
ถูกไหมครับใครใครใครที่จะอยู่ในเป็นสิบแปดทีมตรงนี้
อืม
อาจจะต้องมาแข่งกันอีกฤดูกาลหนึ่ง
อืม
มันมันมีรายละเอียดมันมีทางเลือกต่างๆเนี่ย
ครับ
อีกอีกอีกหลายเรื่องนะครับที่จะต้องไปพิจารณากัน นะครับเนี่ยเริ่มตั้งแต่ว่าเนี่ยจะเริ่มปีนี้เลยหรือเปล่า
อืม อืม เพราะว่าอย่างน้อยต้องไปประชุมกันก่อน ไปตกลงกันก่อนแล้วก็พร้อมไหมอะไรยังไงแล้วก็มาว่ากันอีกทีถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับครับ
อ่ะอันนี้ก็คือ ในอนาคตนะครับเราก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับว่ารวมลีกแล้วจะรวมแบบไหนนะครับ
ครับ
เพราะ pattern อย่างที่ผมเคยคุยคุณแชมป์อะที่ว่าคัดรอบแรกรอบสองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่ามันอยู่ใน
ครับ
ปีเดียวกันที่จะเตะกัน ถูกต้องไหมฮะแล้วก็รวม
ครับ
T3 T สี่อย่างเงี้ย มันจะอาจมีเป็นรอบๆก็ได้แต่ความมันมันมากขึ้น
ครับ
อันนี้ผมกำลังมองในมุมของความมันความอยากเข้าสนามนะครับ
ครับ
อันนี้ต้องว่ากันว่าสโมสรเอาแบบไหนคนนอกอย่างนักข่าวก็ไม่สามารถไปพูดอะไรได้
อืม
ทุกอย่างมันคือสโมสรใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
โอเค